สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ มินิคูเปอร์R56 นะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับกล้องถอยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแบบ Plug and Play นะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายใดๆเลยนะครับ กล้องถอยก็เป็นภาพ Full HD นะครับคมชัดและกว้างแบบนี้เลยครับ เซ็นเซอร์ถอยอะไรต่างๆ ก็แสดงผลได้ปกตินะครับ ถ้าเวลาถอยก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ อันนี้กล้องถอยนะครับ ตัวนี้สเปคแรม4 ROM 32 CPU 8 Core 2 ตัวนะครับ control อะไรอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ระบบเสียง DSP ใส่ซิมได้ครับ หน้าจอ QLED ครับ คมชัดครับผม 1280x 720นะครับนะครับ ปรับเสียง ปรับแต่งเสียงอะไรได้ตามใจชอบนะครับ ใส่ซิมได้ด้วยรองรับ Apple CarPlay ฟังก์ชันก็ครบๆแล้วครับ ใช้งานง่ายครับติดแล้วก็ติดพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ กดดูที่หน้าจอ Android ได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจสินค้าแบบนี้นะครับ ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ